เปิดลิสต์หมอลำสาวมาแรงไม่ตกเทรนด์ เรียกว่าตอนนี้กระแสศิลปินหมอลำมาแรงมากมากมีแฟนคลับทั่วบ้านทั่วเมือง แถมเวลาศิลปินหมอลำไปร้องเพลงที่ไหน เหล่าพ่อยกแม่ยกต่างหอบพวงมาลัยไปคล้องให้ทุกงาน ซึ่งจะมีหมอลำสาวไหนที่ฮอตแบบฉุดไม่อยู่บ้าง ตามเจ๊เทยมาส่องกันเลยจ้า อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ด้วยเสียงที่มีพลังและเอกลักษณ์เฉพาะตัวทำให้เข้าถึงคนฟังได้แบบซึ้งใจ และเวลาไปร้องงานเพลงที่ไหน แฟนเพลงต่างคอยไปให้กำลังใจ พร้อมพวงมาลัยเงินสดให้ไม่อั้น ขยับมาที่หมอลำสาวสวยยูกิเพ็ญพกา สาวลูกครึ่งญี่ปุ่นไทย ที่พกความสวยและความมั่นใจมาเกินร้อย และช่วงนี้จะเห็นเจ้าตัวมาแนวเซ็กซี่มากขึ้นทำเอาถูกอกถูกใจชาวหมอลำกันยกใหญ่ ด้วยเสียงที่ไพเราะบวกท่าเต้นที่โดนใจทำให้เจ้าตัวขึ้นแท่นเป็นสาวหมอลำน้อยที่มีแฟนคลับติดตามเยอะมากๆ ปิดท้ายกันที่หมอลำรุ่นพี่อย่างแอนอรดี เป็นอีกหนึ่งสาวหมอลำที่มีชื่อเสียงมาก และมักติดโพความฮอตอยู่ตลอด นอกจากเสียงที่เพราะจับใจแล้ว เจ้าตัวยังเป็นคน friendly ทำให้แฟนๆเข้าถึงได้ง่าย และหลงรักเธอจำนวนมากทำให้สาวแอนอรดีขึ้นแทนเป็นหมอลำสาวเน็ตไอดอลไปเลยทีเดียวค่ะ